ဆိုပြီးတော့ သူတို့ကနေ ခေါ်တက်လာတာ။
การสู้รบก็เข้มข้นขึ้นนะครับ ก็เป็นไปตามความคาดหมายของเราอยู่แล้วว่า
ครับ
สถานการณ์ข้างในเขาก็คงเร่งมือกัน ที่จะ ตามเป้าหมายเขา ซึ่งมันก็เลยเกิดผลกระทบกับเรา
ครับ
ก็มีทะลักเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย เราก็พยายามที่จะผลักดันเต็มที่แต่ว่าถ้ามันล้นเข้ามามันก็เรื่องมนุษยธรรม ซึ่งคำว่ามนุษยธรรมก็คือ เราก็คงต้องดูแลทั้งสองฝ่าย นะฮะซึ่งณวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าวิตก ก็อาจจะกระทบกับ
ครับ
ชาวบ้านเราบ้าง ซึ่งวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย ท่านนายก ก็จะลงไปดู ผมเองก็จะลงไปดู ในวันสองวันนี้ แต่ระหว่างนี้ก็ได้กำชับให้ เราทัพให้กองทัพ แม้กระทั่งฝ่ายปกครอง ก็ได้ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ ก็ต้องเตือนปราม
อืม
และเตือนเพราะว่าเราก็รู้อยู่ก็ไม่ใช่เจตนาที่เขาจะทำร้ายเราแต่มันเป็นการสู้รบกันของเขามันก็ลูกหลงมา
อืม
ก็พยายามกันเต็มที่ นะก็เตือนเขา
ครับ
อันไหนที่เราผลักดันได้ อย่างเช่น ในทางอากาศเราก็ใช้เครื่องบินของเราขึ้นบินปราม
ครับ
ไว้อยู่ตลอด
ครับ
นะแต่ธรรมดามันก็จะมีหลุดมาบ้าง
อืมแต่ถ้าที่ดูว่าเกิดคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นก็สบายใจได้ว่าทางกองทัพของเราเองก็สามารถดูสถานการณ์ในฝั่งของเราได้อย่างเป็นอย่างดี
ครับ ครับเราก็ติดตลอดนะก็อยู่ในการรับรู้ของเราทุกวินาที แต่ว่าบางเรื่องมันสุดวิสัยเราก็ อาจจะแก้ยังไม่ทันเช่นพอกระสุนมันหลุดเข้ามาอย่างนี้